ไทม์เล่มล่าสุดขึ้นปกครับ มังกร จีน The next leap forward ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ต่อไป บอกว่าจีนเนี่ยเติบโตเศรษฐกิจมาอย่าง น่าตื่นตาตื่นใจถึง ยี่สิบ ปี จากนี้ไปเนี่ยถ้าจะสามารถยั่งยืนอยู่ได้จะต้องหาสูตรหายุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญโดดเด่นพอที่จะกระโดดก้าวต่อไป แต่ว่าดูจากตัวเลขล่าสุดที่ออกมาหลายๆตัวเศรษฐกิจของจีน แข็งแกร่งกว่าที่หลายคนวิจารณ์เอาไว้ครับ เศรษฐกิจอันดับสองของโลกคือจีนเนี่ยสามารถที่จะยืน ต้านกระแสของข่าวร้ายจากยุโรปได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวครับ เนี่ยตัวเลขบอกว่าส่งออกและนำเข้าของจีนในเดือนพฤษภาคมที่เพิ่งจบไปนั้นเนี่ยโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่งออกนี่โตขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และที่น่าสนใจคืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยต่ำมากๆ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดใน สอง ปีทีเดียวครับ ฉะนั้นก็แปลว่าที่มีคนกลัวว่าที่ธนาคารกลางจีนเพิ่งจะลดดอกเบี้ยเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจจีนอ่อนลงใช่ไหม ต้องกระตุ้นอีกใช่ไหม ดูตัวเลขรวมแล้วนักวิเคราะห์ก็บอกว่า เศรษฐกิจของจีนเนี่ยแข็งแกร่งกว่าที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ทีเดียว และมองต่อไปด้วยนะครับว่า ถ้าดูลงไปถึงรายละเอียดในแต่ละ ประเภทของการผลิตเช่นการผลิตรถยนต์อสังหาริมทรัพย์เนี่ย ฟื้นขึ้นมาหรือว่ามีอัตราโต เกินกว่าที่มีการพยากรณ์เอาไว้ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นก็แปลว่ามังกรจีนตัวนี้เนี่ย แข็งแกร่งกว่าเศรษฐกิจอเมริกาและยุโรปอย่างชัดเจน แปลว่าถ้าหากเกิดวิกฤตทางด้านยุโรปและอเมริกาเอเชียยังอาจจะรอดได้นะครับถ้าหากยักษ์ใหญ่อย่างจีนนี่สามารถที่จะรักษาอัตราโตเอาไว้ได้ และสามารถที่จะขยายการผลิต ดึงเอาเอเชียอื่นๆเช่นอาเซียนของเรา ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อินเดีย ถ้าหากยักษ์ยักษ์ในเอเชียบวกกับอาเซียนเราสามารถรักษาอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจได้ เป็นไปได้นะครับว่าอะไรๆก็ตามแต่ที่เกิดวิกฤตในยุโรปและอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะ แบ่งออกไปได้เลยแปลว่าพิษร้ายจากยุโรปและอเมริกาอาจจะไม่มากระเทือนเอเชียหนักหนาสากันเกินไป แต่ก่อนที่มีคนบอกครับว่าถ้าอเมริกาเป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยแค่จามเนี่ยทั้งโลกจะต้องเป็นหวัดต่อไปนี้ไม่แน่แล้วครับอเมริกาจามแต่สมมุติว่าจีนเนี่ยยังสามารถที่จะรักษาสุขภาพไว้ได้เนี่ยเราอยู่ใกล้ๆกับจีนและสามารถคบหากับจีนขณะเดียวกันก็สร้างความสัมพันธ์อันถูกต้อง กับญี่ปุ่นอินเดีย เอเชียอาจจะรอดถึงแม้สหรัฐและยุโรปเจ๊งก็ตามนะครับ เอาเป็นว่าเจ๊งเนี่ยเราเหนื่อยแน่ แต่ขณะเดียวกันไม่ได้แปลว่าเขาแค่ฮัดเชยเราก็ต้องเป็นหวัดงอมแงม แต่ก่อนนี้จริง จากนี้ไปอาจจะไม่จริงแล้วก็ได้ครับ